ขั้นตอนแรกนะครับ เราเข้ามาที่ Sketch เราเลือกเป็น plane นี้นะครับ เราลากเส้นมาเส้นหนึ่งนะครับ เฉียงแบบนี้นะครับ ความยาวเนี่ยจะอยู่ที่ แปดสิบ มิล เราซูมเอาออกมาแบบนี้ แล้วเราก็ลากมาอีกเส้นหนึ่งแบบนี้นะครับ ความยาวเนี่ยอยู่ที่ สี่สิบห้า มิล แล้วคราวนี้นะครับ เราก็จะมาใช้คำสั่ง arc ให้เลือกมาที่ arc ตรงนี้ เราลากจากจุดนี้มาถึงจุดนี้ เราจะให้เส้นตรงนะครับ แล้วก็ arc เนี่ย tangent กันนะครับ แล้วก็เส้นตรงนี้กับ arc tangent กัน จะ tangent ทั้งหมด สอง จุดแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาปรับขนาดให้ถูกต้องนะครับ ให้เราใส่ตัว constraint นะครับ แตะไปที่เส้น ไปที่ more แล้วก็ไปที่ horizontal ตรงนี้ แล้วก็ขนาดเนี่ย arc เนี่ยจะอยู่ที่ สามสิบ มิล R เท่ากับ สามสิบ มิล แบบนี้ เสร็จแล้วคราวนี้เราดับเบิลคลิกไปที่เส้น แล้วก็กดล็อกไว้ แล้วก็ทำเป็นเส้นปะไว้นะครับ แบบนี้ เรากดมาที่ exit sketch แล้วก็หมุนให้เป็นสามมิติแบบนี้ ขั้นตอนต่อมานะครับ เราจะสร้าง plane อันใหม่นะครับ เราจะไม่ใช้ สาม plane อันนี้แล้ว เราจะไปที่ add นะครับ เราก็มาที่ construction plane ตรงนี้นะครับ เราจะเลือก type ของ plane เนี่ยเป็น perpendicular to edge นะครับ ตรงนี้ เราจะให้ plane เนี่ยตั้งฉากกับเส้นนี้นั่นเอง ให้เราแตะมาที่เส้นนี้ แล้วก็มากด next ตรงนี้ แล้วเราก็ลากจุดไปที่ plane จะสร้างขึ้นมานะครับ เราจะลากไปที่จุดนี้ end point ตรงนี้ คือถ้าเราสังเกตเนี่ย plane เนี่ยมันจะตั้งฉากกับเส้นนั่นเอง เสร็จแล้วคราวนี้เรามาคลิกที่ done นะครับ แบบนี้ ขั้นตอนต่อมานะครับ เราก็มาที่สเก็ตเราก็เลือกจะเราก็เลือกเป็น plane นี้แทน คราวนี้เนี่ยเราจะมาสเก็ตหน้าตัดของโมเดลนี้นะครับ ให้เรามาที่ more มาที่ polygon นะครับ เราเลือก polygon เนี่ยให้เป็นหกเหลี่ยมนะครับ ก็คือ hexagon ตรงนี้ เราลากขึ้นมาแบบนี้ ให้จุด center เนี่ยมาอยู่ที่จุด origin แบบนี้ แล้วก็แตะไปที่เส้นตรงนี้นะครับ เราจะใช้ vertical ขนาดของด้านนี้ถึงด้านนี้เนี่ยจะอยู่ที่ สิบสอง มิล แบบนี้ เสร็จแล้วเรากดมาที่ exit sketch ตรงนี้ เราก็หมุนให้เป็นสามมิติแบบนี้ ขั้นตอนต่อมานะครับ เราก็จะมาใช้คำสั่ง sweep เหมือนเดิม ให้เรากดไปที่ tool ตรงนี้ มาที่ sweep เราเลือกหน้าตัดก่อนนะครับ แล้วก็เลือกไปที่เส้นไกด์นั่นเองนะครับ guideline ของมันนะครับ แบบนี้ เสร็จแล้วคราวนี้เราคลิกมาที่ done เราจะได้โมเดลนี้ขึ้นมานะครับ ขั้นตอนต่อมาเราก็มาปิดสเก็ต แล้วก็ plane นี้ไว้ ส่วนถ้าจะดู section view นะครับ แตะมาที่ตรงนี้ อืม โอเค สำหรับโมเดลนี้นะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ